กลุ่มเป้าหมายพิเศษครูผู้สอนคนพิการสกรระดับอำเภอลืออำนาจ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการด้วยความยินดียิ่ง สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวกัลยาทิพย์ ก่ายโนนสูงตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ สรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด สิบห้า คน แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน ห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สาม คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน แยกประเภทความพิการดังนี้ ด้านการมองเห็นจำนวน สอง คน ด้านการได้ยินจำนวน สอง คน ด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวจำนวน ห้า คน ด้านการเรียนรู้จำนวน หก คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สิบห้า คน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง จัดทำแผนการลงทะเบียนตลอดหลักสูตร สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายภาค สาม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลแบบกึ่งโฮมสคูล สี่ จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไอ อี พี ห้า จัดทำแผนการสอนรายบุคคล ไอ ไอ พี หก จัดทำแฟ้มประวัติและแฟ้มสะสมผลการเรียนของนักศึกษา เจ็ด จัดทำแผนและผลการปฏิบัติงานประจำเดือน ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาจำนวนนักศึกษาคนพิการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สาม ระดับมีดังต่อไปนี้ นักศึกษามีสิทธิสอบทั้งหมด สิบห้า คน เข้าสอบจริงประถมศึกษา ห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สาม คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาจำนวนนักศึกษาคนพิการข้อสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สาม ระดับมีดังต่อไปนี้ นักศึกษามีสิทธิสอบ สาม คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาม คนเข้าสอบจริง สาม คนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ค่ะ ตัวชี้วัดที่ สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตเรียนรู้ป้องกันภัยไซเบอร์เพื่อประชาชนยุคใหม่ สถานที่ดำเนินการ ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ตัวชี้วัดที่ สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรการทำเล็บเจลจำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง สถานที่ดำเนินการ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านไร่ขีหมู่ที่ สี่ ตำบลไร่ขี หลักสูตรระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน หก ชั่วโมง กลุ่มที่ หนึ่ง หลักสูตรการทำพุดดิ้งนมสด ณ บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ สี่ ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มที่ สอง หลักสูตรการทำพุดดิ้งนมสดจำนวน หก ชั่วโมง ณ โรงเรียนผู้สูงอายุบ้านไร่ขีหมู่ที่ สี่ ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มที่ สาม หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกจำนวน เจ็ด ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ที่ สอง บ้านเหล่าเลิง ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มที่ สี่ หลักสูตรการแปรรูปปลาจำนวน เจ็ด ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ที่ หก บ้านฟ้าหวน ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ตัวชี้วัดที่ สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการจัดโครงการพลเมืองตื่นรู้สู่สังคมประชาธิปไตย ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ตัวชี้วัดที่ ห้า กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองแดง ตำบลโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ตัวชี้วัดที่ หก กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจจัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด ส่งเสริมการอ่านและคลิปวิดีโอสื่อเสียงเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาคนพิการในด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ เจ็ด งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ข่าว พี อาร์ สอง เข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย สาม ประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย สี่ กิจกรรม ห้าส ห้า ประสานนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ หก เข้าร่วมโครงการต่างๆ สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวกัลยาทิพย์ ก่ายโนนสูงครูผู้สอนคนพิการสกรระดับอำเภอลืออำนาจขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการตรวจติดตามประเมินทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ